สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน มื้อนี้พบพ้อกับช่างโรจน์คือเก่าครับผม มื้อนี้กะยังอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีที่เดิมเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเลาะถ่ายทำคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันไปนี่แหละครับ มื้อนี้ช่างโรจน์อยู่ที่พิกัดบ้านหนองปลวก อ่าตำบลลาดหญ้า อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีเด้อครับเด้อ ช่างโรจน์จะพามาชมวิถีชาวบ้านครับ ซึ่งเพิ่นก็มีมาแต่ช้านานแหละครับอ่าจากรุ่นสู่รุ่นแหละครับ เพิ่นว่าเพิ่นเล่าให้ฟัง ก็เป็นอ่าการงานสร้างอาชีพให้ชาวชุมชนบ้านหนองปวกแห่งนี้เนาะครับเนาะ นี่ครับ เพิ่นจะพากันไปตัดไม้กฐินครับ ไม้กฐินที่ขึ้นตามป่าอ่าตาม อ่าเขาตามริมถนนประมาณนี้ครับ เพิ่นก็จะตัดมาแล้วก็เพิ่นก็จะมาทำการบดหรือว่าทำการโม่นะครับ โม่โดยเครื่องจักรเครื่องยนต์ครับพี่น้องครับนี่ครับ โม่ออกมามันก็จะแหลกละเอียดลงไปชั้นล่างนะครับ พอโม่เสร็จสรรพแล้วเรียบร้อยเพิ่นก็จะ ตากแดดครับ ตากแดดอยู่อ่าประมาณสี่หรือห้าชั่วโมงนี่แหละครับ ตากตอนเช้าตอนบ่ายก็มาพลิกมากลับแล้วก็เก็บใส่กระสอบไปขายครับ ซึ่งก็สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับชาวบ้านหรือว่าชาวชุมชนบ้านหนองปวกแห่งนี้เนาะครับเนาะ อันนี้คุณลุงเพิ่นก็อ่ายัดเข้าแบบนี้เนาะครับเนาะคู่มือคู่มือเพิ่นก็ได้โอ้เห็นแล้วช่างโรจน์ก็เสียวย้านมันดึงมือเพิ่นเข้าไปนำครับ <laughs> แต่ว่าสอบถามแล้วเพิ่นก็ว่าโอ้เพิ่นยัดมาแบบนี้เป็นยี่สิบสามสิบปีแล้ว ก็เลยเกิดความชำนาญ แล้วก็ยังมีสติและก็ไม่ประมาททุกครั้งเนาะครับเนาะสำหรับเพิ่นโม่กฐินแบบนี้ครับ เพิ่นก็โม่ซุมื้อซุมื้อครับ เพิ่นก็ได้ โอ้นี่ครับ นี่ครับเครื่องจักรกลเราก็ใส่เป็นเครื่องยนต์คูโบต้าเด้อครับเด้อพุ่นนะครับ อี ที เก้าห้าลาวา ป๊าดโถพุ่นนะครับ เพิ่นสีมาหรือว่าเพิ่นโม่มาเพิ่นก็เป็นกองไว้กองไว้ประมาณนี้ครับ อืม ผมเห็นแล้วผมก็โอ้ถึงกับทึ่งเลยครับ เพราะว่าบ่เคยเห็นอยู่ไสจักเทื่อผมก็ได้ เพิ่งเคยเห็นอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนี่แหละครับ ช่างโรจน์ก็ได้
หมดแล้ว
โน้นเย็นนะอยู่จังหวัดไหน
โอ้หนาวกว่านี้
เออนี่โอ้โหนอนบ้านนี้นะนอน
ครับ ครับ
โอ้น้อย
หายากไหมกฐินทุกวันนี้
ยากหน้าเนี่ยหาง่าย
อ๋อ
หาง่ายหน้าหน้าแรงๆหายากเลย
ถ้าหน้าแล้งหายาก
เออหน้าเนี้ยขึ้นของเพิ่มเลย
โอ
ไปใส่เที่ย้วหน้าแรงไม่ค่อยมีไม่ค่อยแตกเลย
ลุงไปขายอะไร
ไปซื้อข้าวข้าวกิน
อ๋อ <laughs> นึกว่าไปขายของตลาดนัด <laughs> เออ
เออซื้อข้าว
อืม
เห็ดขึ้นไหมแถวหนูนะป้าหนูนะมีมี
โอ้ เห็ดบ่
เห็ดโคนเนี่ย
มีมีครับ
เออแถวนี้เขาห้ากัน
เออ
ขึ้นทั่วไปทุกภาค
<laughs>
มันมีป่าต้องมี
อื ม
เออ เออเห็ดปวก
ครับ โอ้ เสร็จแล้วก็เข็นมาไว้ที่เดิม แบบนี้ทุกวันเนาะลุงเนาะ
น่าแบบนี้แหละ
โอ
ถ้าวันไหนไม่ได้วัน้ไหนไม่ได้โมก็ไม่ได้ลุ้นออกมา
<laughs> โอ้ มีกระท่อมสโหนน้อยเรือนงามด้วย เออ <laughs> เออ โอ้ กฐินอย่างเยอะเลยเนาะในป่าเนาะ อืม หาครับ
น่ะโอ้แถวนี้โอ้โหมามาเฮ็ดขึ้นผ้ากัน
<laughs>
วิ่งกันให้ค้านเลย
อืม โอ้ เราตากแดดครึ่งแดดเนาะ
อ่าตีว่าแดดถึงแดดแดดตีว่าแดดนึงก็ได้
เออ <laughs>
ที่อื่นไม่มีทำ
ครับ
มีจังหวัดกาญนี่แหละ
เพิ่งเคยเห็นที่นี่ที่เดียวเลยเนาะ
เออที่อื่นไม่มีหรอก
<laughs> เออ
ที่อื่นไม่มี
กฐินที่เราตัดมาเนี่ยมันก็ขึ้นใหม่เรื่อยเนาะ
ผมแตกมันก็ตัดตัดมันก็แตกตัดมันก็แตก
ยิ่งตัดยิ่งแตกเนาะ
เออพอไม่ตัดผมก็ใหญ่
โอ้
ตัดทุกวัน
<laughs> แล้วกี่วันลุงเอาไปขายทีหนึ่ง
ก็
อาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งบ่
ก็แล้วแต่บางทีก็สองวันสามวันสามวันสี่วันอะไรก็
โอ
ไป้
คือ
ที่ออกแบงนอกเราก็มีติดติดป้ายไปด้วยเออ
คือมันเยอะแล้วก็ขาย อ๋อ
ได้
แพงไหมครับ ปีนี้กิโลหนึ่ง
สามบาทปีนี้เลยสามบาทกว่า
สามบาทกว่า
ปีสี่บาทกว่านี่มันลงมาเนี่ย
อ๋อ มีมีสี่บาท
เออ สี่บาทยี่สิบมันลงมา
ป้าโจ้
ลงมา
สี่บาทยี่สิบ
ลงมาสี่สิบตังค์
อื
ตันนะให้ไปสี่ร้อย
ม โอ้
ไม่งั้นก็ได้ตันละเพิ่มอีกสี่ร้อย
อืม
ให้ไปสี่ร้อย เห็นนี่หน้านี้มันเยอะไง
โอ้
มาแรงๆแล้วทิ้นไม่มีแล้วทิ้นแพง
พอมันเยอะแล้วเขาก็ถูก
มันเยอะแล้วคนมันก็ทำกันเยอะ
อ๋อ
ช่วงไม่มีก็ไม่มีใครทำเลย
อ๋อครับ
เนี่ยไอ้พวกที่ทำใหม่ๆเยอะ
อืม
เนี่ยมู่มู่ต่อไป ทุกทีทำแค่ตรงเนี้ย
ครับ อืม
วันนี้ส่งรูปบ้านให้ดูป่ะล่ะ
ส่งอยู่นานแล้ว
อ่า เออนั่นแหละ
ส่งนานแล้วแต่ลืมแล้วแหละ
อ่า เออ อย่างนั้นแหละส่ง คล้ายๆแบบเพิงมากแง่โมเดิร์นอะไรนะ
<laughs> โอ้ส่งโมเดิร์นเนาะ
เออคล้ายๆนั้นแหละมันจะแม่ก้อนก็เรียกมากแง่น
อืม ครับ
แม่ก้อนก็เรียกตรงมากแง่นเออ
<laughs>
มันทำน้ายาวไปแล้วก็มีไอ้นั้นลงมา
โอ้ครับ แล้วกี่โมงมาเก็บอีกทีลุงเนี่ย
แล้วแต่เราจะเก็บเย็นก็ได้
บอก
เออปล่อยอย่างเงี้ยถ้ามันแห้งแล้ว
ปล่อยไว้อย่างเงี้ย
เออถ้ามันแห้งแล้วเราก็ปล่อยไว้
ไม่มีไก่มีอะไรมากินเนาะ
โอ้ไม่มีมีแต่รถแค่นั้นแหละมีแต่รถวิ่ง
<laughs>
วิ่ง ไม่มีอะไรมาคุยมาอะไรหรอก
โอ้
แล้วแต่ถ้าแห้งแล้วเราจะเก็บเขียวก็ได้
โอ้ครับ
แล้วก็ปล่อยเอาไว้
อืม
เย็น
นี่ประมาณกี่กระสอบเนี่ยครับลุง
เนี่ยนี่ก็ได้
ครับ
เป็นสิบหรอมั้ง
สิบกระสอบ โอ้ สิบกระสอบไอ กระสอบป่าน
ตอบปานนั่นแหละ
ป้าดทุ โอ้ ทุกวันเลยบ่ลุง
อ่า
ประมาณนี้ทุกวัน
บางทีก็ถ้าเกิดวันไหน ขี้เกียจก็ ไม่ถึง
ไม่ถึงสิบ
เจ็ดลูกแปดลูกห้าลูกอะไรอย่างเงี้ย
โอ
<laughs> แล้วแต่เรา
้ ขี้เกียจนี่คือเราเราตัดมาไม่เยอะ
ได้
โอ
เราตัดมาน้อยไงเหมือนว่าเราเอาแค่นี้พอแล้วเมื่อยเมื่อยแล้วกลับ
้ ครับ แต่ปกตินี่คือก็คือประมาณนี้ทุกวัน โอ้
แล้วแต่แล้วแต่เราตัดเออบางทีก็ถ้าอยากได้เอาเยอะเราก็ตัดเพิ่มเนี่ยได้น้อยเราก็
อืม <laughs> เออ
กลับเราก็กลับเราจะกลับเวลาไหน
ครับ
ไม่ต้องไม่ต้องกำหนดเวลา
ไอ้ที่เราไปตัดเนี่ยมันเป็น เป็นที่
โอ้เออที่ไม่ใช่เป็นป่าหรอกแบบบางทีที่เขาดันไว้อะแล้วก็เขายัง
เป็นป่า ครับ
เขายังไม่ได้ทำอะไรแล้วขายไม่ได้เงี้ย เขาเขาบอกขายอะไรที่นะที่แบบทำ
อ๋อ ขายที่ขายนี่เนาะครับ
ว่างเปล่าอะ ที่ว่างเปล่าอะ
ครับ
แล้วทีนี้เขาดันไว้ก็ทิ้นเมื่อคืนพลึกเลยเออ
อ๋อ
เขาไม่ห่วงหรอกเขาให้ตัด
อ๋อ แล้วต้องเราต้องไปจองไว้ก่อนไหม
ไม่ต้องละใครไปตัดก็ไป
โอ้ใครไปก่อนได้ก่อนเลย
เออไม่ต้องห่วงกันอาชีพเหมือนกันว่าจะตัดเนี้ย้
<laughs> โอ ครับ <laughs>
ใครจะตัดก็ตัดไป
โอ้ ไม่ได้ซื้อด้วยเนาะ
ไม่ใช่หรอก
อื
ตัดกันต่างคนต่างตัดกันไปเอาไว้
ม โอ
แต่ส่วน้มากจะไปตัดคนละที่เพราะหน้านี้มันเยอะ
หน้านี้นะ
เออ
อื
หน้านี้ก็ไปตัดที่ไหนก็
ม
ไป
โอ้
ไม่ดูตรงนี้นี่เนี่ยปูดอยู่แล้ว
ครับเยอะเยอะเลย
นี่เอาไว้ให้แพะ
อืม
เนี่ยนะมันก็ตัดให้แพะใกล้บ้าน
หลายตัวไหมครับแพะ
โอ้ย น้อยน้อยตัวแล้วสามสี่สิบหรอมั้ง
ป๊าดโจ้
โอ้ตรงนี้มันค่ายมันถูก
อื
ไม่เหมือนทีแรกทีแรกเหมือนมันค่ายพันค่ายโป๊พันแม่พันมาแพง
ม ครับ
วง โป๊พันแม่พันมาเลี้ยงแพง
อ๋อ
พอเลิกฮิตเข้าแล้วเอาเลยสิ
<laughs>
ค่ายทิ้งไปก็เยอะแล้ว
โอ้วันหนึ่ง เป็นสิบกระสอบเลยเนาะลุงเนาะ
เออ ได้
สิบกระสอบนี่ถึงไหมครับตันหนึ่ง
โอ้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้บอก
เออสิบกระสอบนี้ก็ประมาณ ประมาณเนี่ยร้อยโลเนี่ย
สี่ห้าร้อยโลได้บอก
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้บอก
มันเบาประมาณสองร้อยกว่าโล เพราะว่าโลกนั้นมันยี่สิบกว่าโล
อ๋อ ครับ
เออจับกระแทกกระแทกกระแทกก็
อ๋อ
เหยียบได้ละ มันเหยียบ
ลูกหนึ่งยี่สิบกว่าโล
รถรถรถมากระแทกกระแทกกระแทกเนี่ย
สิบกระสอบ สิบกระสอบก็สองร้อยกว่าโลเนาะ
เออ
อืม
จับปั้นปั้นเนาะ
อ๋อ
แต่ทีนี้มันอิสระไง
สองร้อยกว่าโล ถ้าทำทุกวัน เอ่อห้าวันก็ได้แล้วเนาะตันหนึ่งเนาะ
ได้ได้ได้ต้องตัดที
สามสี่วันตันเนาะ
ว่า
อืม แต่ละพื้นที่แต่ละชุมชนเพิ่นก็มีวิถีที่แตกต่างกันไปเนาะครับเนาะ อ่าเนื่องจากว่าทรัพยากรแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดก็มีบ่คือกันเนาะครับเนาะอ่าส่วนที่นี่อ่าชาวบ้านเพิ่นเคยเฮ็ดแบบนี้ มาหลายรุ่นแหละครับจากรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายพุ่นละอ่า ช่างโลดสอบถามกับเจ้าเพิ่นก็เว้าให้ฟังนะครับเนาะโอ้ครับ แบบนี้ก็ได้การแล้วเนาะครับ <laughs> อ่าไปตัดเอามาปั่นตากแห้งไปขายมือใหม่มาก็ไปตัดพอตัดแล้วมันก็ปงยอด ปงใบ อ่าไปตัดมาใหม่อ่าก็ปงออกอีก ไปขายหมุนเวียนไปแบบนี้ครับซึ่งก็เป็นการสร้างรายได้ของชุมชน เป็นอาชีพและก็เป็นวิถีชีวิตแบบเรียบง่ายครับอ่าได้อยู่บ้านพร้อมบ่ได้ไปทำงานไกลบ้านก็มีรายได้เนาะครับเนาะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเขาเอาไปเอ็ดอีหยังเขาเอาไปเอ็ดแนวใด อันนี้ช่างโลดก็ได้สอบถามแล้วว่าอ่าทางโรงงานเขาก็จะเอาไปอ่ามีกรรมวิธีเอ็ดเป็นหัวอาหารสัตว์แล้วก็จัดจำหน่ายไปทั่วประเทศคือกันครับพี่น้อง นี่ก็เป็นการกระจายรายได้ให้แก่ชุมชนของอ่าชาวบ้านของที่นี่นะครับเนาะ เอาละครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยครับเด้อที่เป็นกำลังใจให้ช่างโลดโดยดีมาตลอดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าม้าที่วิ่งเร็วยังแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ